ครับสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ผมช่างพรนาถอนนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 15 พฤษภาคมนะครับ 2566 นะครับ วันนี้ก็เช่นเดิมนะครับ มารีวิวส่งงานลูกค้านะครับเผื่อมีท่านใดสนใจนะครับ ก็ สั่งออเดอร์ได้เข้ามาได้นะครับ ที่ช่างพรนะครับ ก็งานก็เช่นเดิมนะครับ ตามคิวนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ งานก็จะออกมาเน้นๆให้หน่อยนะครับ ก็บางท่านก็อาจจะดูว่าช้านิดนึงนะครับ แต่ก็ งานต้องไปตามสเต็ปนะครับ งานของผมนะครับ จะ ไม่เน้น ความเร็วนะครับ จะเน้นคุณภาพนะครับ ความละเอียดคุณภาพนะครับ เพราะว่างานของผมมันจะมี ถ้าแตกหักมาก็เปลี่ยนให้ลูกค้าเลยนะครับ ผมจะเน้นเป็นพิเศษหน่อยนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่เน้น เดี๋ยวงานจะ เกิดแตกหักขึ้นมา จะลำบากหน่อยนะครับ ทำให้เขาใหม่นะครับ เลย ต้องเน้นๆทุกงานนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาส่ง มีดนะครับ เป็นของพระอาจารย์ชูชัยนะครับ เป็นลูกค้าเก่านะครับ เคยสั่งมีดการเกษตรมีดอะไรไปหลายเล่มนะครับ เป็นพระอาจารย์รู้สึกว่าจะอยู่ที่อุดรธานีนะครับ แถวแถวกุดบากนะครับ เป็นเพื่อนกันกับ เป็น พระนะครับ อยู่วัดเดียวกันกับพระอาจารย์อาทิตย์นะครับ ที่สั่งมีดมานะครับ ก็วันนี้ท่านก็สั่งมาหนึ่งเล่มนะครับ พระอาจารย์อาทิตย์ก็เอาไปหลายเล่มแล้วนะครับ ไปฝากญาติโยมด้วยนะครับ ซื้อไปฝากญาติโยมโอ้โห เป็น20-30เล่มโน่นนะครับ จำไม่ค่อยได้แล้วครับ รู้สึกว่าเยอะนะครับ ทั้งการเกษตรทั้งสวยงามนะครับ ตัวนี้ก็อีกเจ้าหนึ่งนะครับ ก็สั่งมานะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับ เป็นพระอาจารย์อาทิตย์นะครับ เป็นพระอาจารย์ชูชัยนะครับ สั่งมานะครับ ก็สเปคของมีดก็ ใบยาวนะครับ อยู่ที่ 8.7 นิ้วนะครับ ปกติก็ 9 นิ้วแหละครับ พอดี มันเป็นงานร้อนนะครับทำจากเนี่ยรถ10 ล้อนะครับ ปลายจะแตกนิดนึงนะครับ ก็ความยาวจำกัดนะครับ ก็ได้ตัดเข้านะครับ ตัดเข้านิดนึงนะครับ แต่ก็แจ้งไปไม่มีปัญหานะครับ ขาดไปนิดเดียวนะครับ ก็ใบกว้างก็อยู่ที่ 3.2 นิ้วนะครับ สันหนาอยู่ที่ 6 มิลนะครับ ด้ามก็เป็นด้ามไม้พยุงนะครับ ฝักก็เป็นฝักไม้พยุงนะครับ เป็นตอไม้นะครับ ตัวนี้นะครับ ไปขุดที่ ป่าช้ามานะครับ แล้วก็มาทำฝักมีดนะครับ ด้ามยาวก็ 6.4 นิ้วนะครับ น้ำหนักนะครับ ตัวมีดนะครับอยู่ที่ 5 ขีดนะครับ 5 ขีดพอดีนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างหน้ากันนะครับ จะได้รีวิว งานให้ดูชัดๆนะครับ เช็ดหน่อยก่อนนะครับ รู้สึกว่าจะ มีเหงื่อนะครับนิดนึงนะครับ โดนน้ำมันนิดนึงนะครับ ถ้า ชโลมน้ำมันเผื่อไปหาอาจารย์ก็จะ ลายขึ้นสวยนะครับ ตัวนี้เป็นรากสุดของไม้นะครับ ปลายรากนะครับ ตัวนี้จะเป็นโคนตอนะครับ เป็นไม้เก่านะครับ ไม้ตั้งแต่สมัยไหนไม่รู้นะครับ พอดี เขาไปหาเห็ดหาปวกนะครับ ไปเจอเขาก็เอา มีดแซะๆดูนะครับ ก็เป็นไม้พะยูงนะครับ ก็ไปขุดมาทำประโยชน์นะครับ ดีกว่า ให้ ผุพังไปนะครับ ก็ เสริมรายได้ให้ พ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับ ได้มาขายให้ผมก็ นำมาทำนะครับ ให้ลูกค้านะครับ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะครับ ลูกค้าก็ได้ของ งามขึ้นนะครับ งดงามขึ้นนะครับ ความละเอียด ก็ตามนี้นะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้จะทำเหลี่ยมๆหน่อยนะครับ ถ้าลบก็ตรงนี้มันจะมนกว่าความแข็งแรงไม่ค่อยมีนะครับ ก็เลยทำเหลี่ยม นะครับ ก็ทำตาม จินตนาการนะครับ ตามอารมณ์นะครับ จะไม่ค่อยตายตัวนะครับ บางทีเราทำไปทำมาก็ แวบเข้ามานะครับ แวบเข้ามาก็ทำไปตามจินตนาการตามอารมณ์นะครับ ไม่หลุดนะครับ งานก็เป็นงานแฮนด์เมดนะครับ เป็นงานมือนะครับ ตัวนี้ทำจากเหล็กแหนบรถ10 ล้อนะครับ เหล็กแหนบรถ10 ล้อก็ จัดอยู่ในเหล็ก ตระกูลคาร์บอน ปานกลางนะครับ มันจะมีอยู่3ประเภทนะครับ ถ้าเป็นเหล็กนะครับ หลักๆแล้วก็เป็นคาร์บอนต่ำนะครับ คาร์บอนต่ำก็เป็นเหล็กทำโครงหลังคาพวก เหล็กเหนียวเหล็กอะไรนะครับ ตาม ท้องตลาดนะครับ มาทำบ้านทำอะไรนะครับ ก็อีกประเภทหนึ่งก็เป็นคาร์บอนกลางนะครับ ผสมคาร์บอนไม่ถึง 1% นะครับเขาจะเรียกว่าคาร์บอนกลางนะครับผสมอยู่ในตัวเหล็กนะครับ คาร์บอนผสมนะครับจะจัดอยู่ประเภทแหนบรถยนต์นะครับตัวนี้จะมีความยืดหยุ่นนะครับมีความเหนียวมีความเด้งนะครับเด้งดึงอยู่ในตัวนะครับมีความแข็งแกร่งอยู่ในตัว นะครับ แต่มีดเล่มนี้ก็อยู่ในประเภทคาร์บอนกลางนะครับ เป็นแหนบรถ10 ล้อนะครับ แล้วอีกประเภทหนึ่งนะครับ ก็ เป็น ไฮคาร์บอนนะครับ คาร์บอนเกิน 1% ขึ้นไปนะครับก็เป็นจำพวกตลับลูกปืนพวกอะไรนะครับ ก็มาทำมีดนะครับการชุบการนวดก็แตกต่างกันนิดนึงนะครับ จะยากขึ้นมานะครับ ก็ตามนี้นะครับใบยาวก็อยู่ที่ 8.7 นิ้วนะครับ ใบกว้างนะครับกว้างสุดอยู่ที่ 3.2 นิ้วนะครับตอกลายให้นะครับ สันอยู่ที่ 6 มิลนะครับตัวนี้ผมจะทำใหญ่ๆนิดนึงนะครับ แล้วก็เลียวมาโคนนะครับ บางเจ้าก็จะทำโคนใหญ่นะครับ โคนใหญ่แล้วเลียวมาหาหัวนะครับ แต่ผมคนแปลกนะครับคนแปลกนะครับคน <laughs> ไม่อยากเหมือนเพื่อนเท่าไหร่นะครับผมจะทำตรงหัวมันใหญ่ๆนะครับ แล้วก็เลียวมาโคนนะครับ สังเกตมีดที่ผมทำนะครับมีดโกะนะครับ ที่ส่งไปหาอาจารย์หลายคนนะครับตัวนี้จะใหญ่หน่อยนะครับเพราะว่าบางทีเราสับไปน้ำหนัก ตัวนี้มันจะหนัก นะครับ มันเนื้อเหล็กมันเยอะมันจะมีการถ่วงหัวลงนะครับ ก็จะทำให้การตัดฟันนะครับจะง่ายขึ้นนะครับ แต่ละช่างก็จินตนาการไม่เหมือนกันนะครับการทำมีดนะครับ จะไม่ค่อยเลียนแบบกันนะครับ ก็ตามนี้นะครับน้ำหนักก็อยู่ที่5 ขีดนะครับ ปอกคอทองเหลืองนะครับ ไม่ใส่หมุดให้นะครับ ไม่ได้ทำนะครับเพราะว่า ผมใส่อีพ็อกซี่ก็แน่นนะครับลองตอกนะครับเปลี่ยนด้ามใหม่โหเป็นเรื่องเลยนะครับ อีพ็อกซี่นะครับ ด้ามหักด้ามพังยังไม่ออกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการหลุดการโยกเนี่ย ลูกค้านะครับพระอาจารย์ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเคยเจาะนะครับ เจาะแล้วมันเจาะไม่เข้านะครับช่วง หางหนูมันนะครับช่วงแหลมๆนี่นะครับ แล้วสว่านมันจะตีนะครับไม้เสียหมดเลยนะครับเพราะว่าผมอบชุบด้วยบอกเกลือนะครับ จะแข็งนะครับส่วนนี้จะแข็งนะครับ ก็ทำให้ชิ้นงานเสียหายและทำใหม่นะครับใช้เวลาขึ้นไปอีกนะครับ แต่ประกันให้นะครับไม่มีการหลุดแน่นอนนะครับ ด้ามก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ add ไลน์มานะครับที่ 0844746818 นะครับ ช่างพรนาถ่อนนะครับโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับ ที่ 0844746818 นะครับช่างพรนะครับ ครับก่อนโอนเงินก็สอบถามกันดีๆก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่า add ไลน์มาแล้วก็ ถามว่าช่างพรครับ โอนปื๊ดเลยนะครับ บางคนนะครับ บางคนก็ง่ายเกินนะครับ ก็กลัวเจอมิจฉาชีพนะครับ มาแอบแฝงนะครับ ทุกวันนี้เก่งนะครับ คน พวกแฮกข้อมูลพวกอะไรนะครับ ขนาดอยู่ในบ้านพวกผมนะครับ ไปกรีดยางอยู่ก็ โดนมาขอเงิน กันอุตลุดนะครับ แฮกเฟซมานะครับ ก็กลัวแบบนั้นนะครับ โทรมาสอบถามเพื่อความมั่นใจแล้วค่อยโอนนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ลายสวยมากเลยนะครับ ไม้ท่อนนี้ยังมีอยู่หลายแผ่นอยู่นะครับ ประมาณ 6-7 แผ่นนะครับ ก็ได้หลายเล่มอยู่นะครับ ถ้าช่วงนี้นะครับ ใคร ต่อจากนี้ไปก็จะออกลายนี้นะครับ ถ้าชอบ สีดำก็เดี๋ยว หามาให้นะครับ ก็ ถ้าใครสนใจก็แอดมานะครับ ส่วนลูกค้านะครับ ก็ทำงานไปเรื่อยๆนะครับ ผมทำคนเดียวนะครับ ต้องเข้าใจนะครับ ใครที่จะมาสั่งงานกับผมนะครับ ผมจะทำไปเรื่อยๆนะครับ งานของผมจะเป็น step นะครับ step ของผมนะครับ การชุบการนวดจะไม่เหมือนเพื่อนนะครับ ก็ แต่ละช่างก็ไม่เหมือนกันนะครับจะของผมจะออกช้าหน่อยนะครับ ช้ากว่าเพื่อนนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ก็อบชุบอยู่นะครับ ก็เอาออกมาจากบ่อเกลืออยู่2ท่านนะครับ ก็เป็นของ พี่วิเชียรเสงเครือนะครับ แล้ว อีกท่านหนึ่งก็อะไรนะ ไม่เห็นนะครับ ก็ว่าจะขึ้นมีดแร่ให้พี่เขียวด้วยนะครับ แล้วก็ พี่ไมตรีนะครับ พี่ไมตรีกะว่ากลางเดือนก็พอดีนะครับ จะจองคิวไว้นะครับ ก็แล้วก็พี่สมบูรณ์นะครับ พี่สมบูรณ์ นะครับ ก็เหลือ ก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ งานนะครับ ก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ลูกค้าที่อุดหนุนนะครับ ที่ไว้ใจนะครับ แต่ส่วนมากลูกค้าที่เข้ามาหาผมนะครับ โอ้โห สุดยอดทั้งนั้นเลยนะครับ ยังกับพระเจ้าสั่งมานะครับ สวรรค์สั่งมาให้นะครับ ไม่มีการงอแงเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ลูกค้าที่เข้ามานะครับ บางครั้งนะครับ ที่ผมมีปัญหานะครับ อยู่พักหนึ่งนะครับ ผมแก้ปัญหา ก็ หนักๆหน่อยนะครับ ช่วงนั้นนะครับ ปัญหาชีวิตเข้ามานะครับ ก็ผ่านมาแล้วนะครับ ลูกค้าก็ให้โอกาสนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยแต่ละคนนะครับ ไม่มีการว่าไม่มีอะไรเลยนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็งานเกษตรนะครับ ก็ดอดมาอยู่นะครับ งานเกษตรนะครับ แต่ก็ ไม่ไอ้นั่นเท่าไหร่ก็ <laughs> ไม่ค่อย นอกจากจะ แฟนมาหารับงานเขามามั่วแล้วก็มาทิ้งให้นะครับ งานเกษตรผมก็ drop ๆไว้อยู่นะครับ แต่ก็ ตัวนี้ก็เหลือไม่เยอะนะครับ เหลือ ประมาณ10 กว่าท่านนะครับ คนที่ ถึงคิวผมก็แจ้งไปนะครับ เมื่อกี้นี้พี่สมบูรณ์ก็ ทักมาหานะครับ ถามว่าเหลืออีกนานไหมก็เหลือ ประมาณ3เจ้า ก็บอกพี่เขาไปก็ไม่มีปัญหานะครับถ้าใครสงสัยว่าคิวตกหล่นไหมก็สอบถามได้นะครับ ทักมาถาม ทักมาโทรคุยกันได้นะครับ มา ส่วนมากทักมานะครับ มีแต่มาเพิ่มงานนะครับ จาก ไม่มีฝักก็เพิ่มฝักนะครับ โอ้โห เป็นเรื่องเลยนะครับ ก็ เหนื่อยเพิ่มนะครับ ก็ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ขอขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนนะครับ ครับ ขอบคุณครับ